สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ดัชนีตลาดนั้นก็ อยู่ในกรอบแคบๆนะคะ เคลื่อนไหวภายในกรอบแคบๆค่ะโดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดสามหนึ่ง จุด ลดลง สี่จุดสามเก้า จุดนะคะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบจุดสี่เจ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น เอ็น อี อาร์ ค่ะ ราคาหุ้น เอ็น อี อาร์ นะคะ ก็ถือว่าขยับขึ้นมานะคะ สอดคล้องกับหุ้นในกลุ่มนะคะ อุตสาหกรรมเดียวกันค่ะที่ดิดตัวขึ้นมานะคะ หลายๆตัวเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เอ็น อี อาร์ นั้นนะคะ ก็มีปัจจัยบวกนะคะ จากการที่ เอ็น อี อาร์ วอ สอง นะคะ จะเข้ามาเริ่มซื้อขายนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็พูดถึงก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะคะ จากแรงหนุนของทิศทางยางพาราที่ยังเป็นขาขึ้นนั่นเองค่ะ ไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เอ็น อี อาร์ มีรายได้จากการขายรวมนะคะ หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านบาทนะคะ หรือว่าเพิ่มขึ้น สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีกำไรสุทธินะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาท หรือว่าคิดเป็นอัตรากำไรสุทธิ หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการขายรวมนะคะ เมื่อ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน บริษัทมีอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสองสี่ ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดสองเก้า ล้านบาทค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ซี อี โอ ของ เอ็น อี อาร์ นะคะ คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ ของ เอ็น อี อาร์ นะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงเป้าหมายการเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าด้วยสถานการณ์ยางพาราที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ โดยคาดว่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะทำให้บริษัทก็ได้รับอานิสงส์ตามความต้องการของตลาดค่ะ ภาวะฟื้นตัวของอุตสาหกรรมทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่เพิ่มขึ้นค่ะ ที่มีความต้องการมากขึ้น การใช้งานมากขึ้นและยังมีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศนะคะ ดังนั้นตลาด อี วี นับเป็นตลาดสำคัญของกลุ่มธุรกิจยางพาราค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทก็ได้มีความเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการจำหน่ายยางสำหรับมาตรการ อี ยู ดี อาร์ ค่ะ หรือว่า อี ยู Deforestation Free Regulation นะคะ ซึ่งเป็นกฎหมายสินค้าปลอดการตัดไม้ทำลายป่าที่จะเริ่มปีนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นบวกกับบริษัทด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นโอกาสที่จะสร้างยอดขายต่อไปในอนาคตค่ะ ทางด้านของความเห็นนักวิเคราะห์นะคะ ที่มีต่อหุ้น เอ็น อี อาร์ ค่ะ อย่างเช่นบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการคาดการณ์ค่ะว่าไตรมาสที่ สองทับหกเจ็ด นี้ยังเห็นราคาขายเฉลี่ยสูงขึ้นนะคะ โดยราคาขายเฉลี่ยยังสูงขึ้นต่อในช่วงไตรมาสที่ สองทับหกเจ็ด ค่ะ แนวโน้มกำไรจะเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ โดยปีนี้อาจจะขายยางได้ต่ำกว่าเป้าค่ะ จากภัยแล้งกระทบ ต่อผลผลิตยางธรรมชาติ แต่ว่าก็จะได้ประโยชน์จากด้านราคา ยางที่สูงขึ้นกว่าปีก่อนนะคะ ทำให้คาดการณ์ว่ากำไรปีนี้ปี หกเจ็ด นะคะ ของ เอ็น อี อาร์ ก็ยังเติบโตได้ year on year ค่ะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ หุ้น เอ็น อี อาร์ ปิดอยู่ที่ระดับ หกบาทสิบห้า สตางค์นะคะ บวกไป ยี่สิบ สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดค่ะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ฝากติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ เช่นเคยรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่นะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ